ไอสัตว์ มึงรู้ป่ะ มีเด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกของเจ้าของบริษัท รอแป๊บเอ็กซ์เพรสที่ญี่ปุ่น และชื่อบริษัทแม่งไม่มีความเป็นญี่ปุ่นเลย แต่เดี๋ยวก่อนไอสัตว์ มาฟังเรื่องราวของเด็กเจ๋งคนนี้แม่งก่อนดีกว่า เด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าจุนจิ
This message is being broadcast by the Department of Defense of the Republic. A paranormal anomaly affecting the entire nation has been detected. For your safety, please carry out the following instructions.
คุย
มึง มึงเป็นใคร มึงเป็นใครเนี่ย
มึงมาเล่นเป็นเพื่อนกูหน่อยได้ไหม
ให้ผมไปเล่นด้วยเหรอครับ ได้ครับ
Twenty-four hours later.
Yeah Yeah Do it short Do it bouncy bouncy ass เอออ๋อเมื่อก่อนขับโตโยต้าตอนนี้ขับแม่มึงกูเย็ดเมียมึงตอนปห้าไอสัตว์โตตอนนี้กูเย็ดแม่มึงเธอเรียกชื่อกูว่าต้ามึงถามใครเหรอไอเชี่ยแม่มึง ไอเชี่ยที่เสียงอมควยของแม่มึง
เดี๋ยวกูสอนฟรีไหมให้มึงเอง จงรับฟังไว้
วายไอ้ควายคำด่าไม่มีปากดีจะมาด่ากูแล้วด่าไงให้เหมือนบทสวดชินบัญชรไอ้สัตว์ซันแบงค์มึงตกคลองไอ้คุณขแมคุยมานั่งลุลิ้นพี่ตาเบิดพม่าทาแป้งแถวงานเจดีเนี่ยวิธีเอลเฮียคำด่ากูสมัยแม่ไม่ใช่มึงครับคำด่ายุคหินกลางยุคพ่อคุณรามคำแหงไอ้ขี้แงปัญญาอ่อนจะมาต่อล้อตอนเห็นเขาก็เอียงตากะเหลขาเปเซเพบอกแม่งเหมือนเปแค่เขาจะเอามึงไอ้เฮียเมียงโปรยเมียงปรำทำฟอร์มจะมาด่าไอ้ขี้ข้าสัตว์ตัวตลกเดี๋ยวกูชกนั่งอ่ะหายไปทั่วอากาศนะเย็ดแม่
A few moments later.
ต่อไปมึงต้องแข่งเลยกับกูยี่สิบที
พ่อมึงไอสัตว์ใครจะทำได้
กูไงเหี้ย
เออกูขอร้องไอสัตว์ไปกูไปเถอะกูไม่ได้กลัวมึงนะกูรำคาญไอ้เชี่ย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ มึงอ้อนวอนกูดิ
เฮ้ยขอบคุณนายจริงๆนะเว้ยที่มาชวนเราเล่นอะเราโคตรสนุกอะสนุกชิบหายไม่เคยสนุกขนาดนี้มาก่อน
ไปเจอกับแม่มึงในนรกนะอีดอก หึ ใครโทรมาเนี่ย อ๋อแม่ ฮัลโหลครับแม่ว่าไงครับผม
จุนจิอยู่ไหนลูก
อยู่ เอ่อ อยู่สวนสาธารณะครับ
ตอนนี้แม่ติดต่อกับสถานที่ใหม่นั้นให้แล้วนะ เดี๋ยวยังไงก็เตรียมตัวไว้ก่อนดีกว่า เผื่อจะได้ทำความรู้จักกับคนอื่น
แล้วสถานที่นั้นชื่อว่าอะไรเหรอครับ
สถานที่นั้นมีชื่อว่า